สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ห้างแฮปปี้พลาซ่าค่ะ เป็นห้างนะคะท้องถิ่นนะคะของคนจังหวัดพิจิตรค่ะ วันนี้เราจะพาไปชิมอะไรอร่อยๆมาติดตามกันนะคะ แต่ก่อนดูอย่าลืมนี่ค่ะ กดติดตามนะคะ พวกเรานะคะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าวันนี้จะพาทุกคนนะคะ นี่มีสองฝั่งนะห้างแฮปปี้นะ ฝั่งนี้นะคะแล้วก็นะฝั่งนี้นะคะโอ้โหใหญ่มากๆเลยไปเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะพาไปไหน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พาทุกคนมาร้านนี่เลยค่ะเจฟเฟอร์นะคะ สาขาพิจิตรค่ะ นี่ใครที่อุ๊ยลืมไปว่ามีเจฟเฟอร์อยู่ที่พิจิตรนะคะ อย่าเพิ่งลืมอย่าเพิ่งลืมทุกคนมากินเจฟเฟอร์อร่อยๆกันค่ะ แล้วก็มาดูซิว่าวันนี้เราจะทานเมนูอะไรนะคะ เป็นเมนูที่แบบว่าเป็นเมนู standard แต่ว่าอร่อยแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยนะ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน refill ของคุณชายนะคะ คุณชายสั่งอะไรคุณชาย
อันนี้เป๊ปซี่ครับ ส่วนสเต็กสั่งเป็นเซตไป เดี๋ยวมาดูกันว่าสั่งอะไรไป
อันนี้ refill เหรอคุณชาย refill เท่ากับ
ใช่ เป๊ปซี่ refill เติมไม่อั้น มาแล้วเหรอ
ว้าว ว้าว มาแล้วนะคะ
โอ้ยน่ากินมาก
โอ้โหคุณชาย
น่ากินมากเลย
แล้วนี่อะไรเนี่ย เป็นเซตเลยไหนดูซิมีอะไรบ้าง
โอ้ มีสเต็ก มีสเต็ก มีสเต็กขนมปังปิ้ง มีสลัดครับ แล้วก็มีหอมทอดด้วย
คุณชายสั่งอะไรอะ
อันเนี้ยเป็นเซตที่ผมสั่ง
สเต็ก ถูกมากแล้วก็อันนี้เราสั่ง
อืมใช่
add on มาเนาะ
ใช่ อันนี้สั่งเพิ่ม
แล้วก็นี่เป็นเซตค่ะอุ้ยนี่เอาใจคนไทยมาก มีข้าว
เออ
มีส้มตำ แล้วก็มีไก่เจฟเฟอร์นะคะอันนี้เป็นสลัดซีซ่าสลัด
อืม อืมเอา อืม
ของชายก็เป็นไก่ขนมปังสลัดในตัวแล้วก็มีซุปเห็ดด้วย
อืมอืม อื
อันนี้ดูสิกรอบไหมกรอบไหม
ม
โอ้
อืม
ยังไม่ได้จิ้มอะไรเลยนะอร่อย
ร้อนๆเลยอ่ะ อร่อยอร่อย
นี่นะคะ ขอลองของทอดที่ฉันใฝ่ฝันก่อนนะ ยังไม่จิ้มอะไรนะ อร่อยมาก นี่ค่ะ เป็นซุปเห็ดนะคะ โอ้โห เป็นเนื้อแบบ creamy creamy แบบนี้เลยนะทุกคนค่ะ แหม น่าจะเข้ากับสเต็กได้ดีมากๆเลยนะคะ แต่ขอชิมนิดนึงนะว่า อร่อยเหมือนที่ไปกินที่อื่นหรือเปล่า ถูกต้องมาก อร่อย ทุกคนได้กลิ่นเชดดาร์ชีสไหม มันหอมมาก มันหอมมากนี่คือ เป็นสลัดนะคะ ซีซ่าสลัดที่ถูกต้องมันต้องมีเชดดาร์ชีสข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเบคอนกรอบนะคะ มีขนมปังกรอบมาด้วย ถูกต้องมากๆ มาค่ะทุกคน ส้มตำ ดูส้มตำดิโหดูน้องน่ากินมาก เป็นส้มตำไทยนะ แล้วก็ แบบ ถ้าใครที่ชอบทานส้มตำนะคะเหมือน ธนิพานะอร่อยมากกินกับ เนื้อสเต็กกินกับข้าวอิ่มแน่นอนนะคะก็นี่เลยค่ะเราจะหั่นเนื้อนะ โอ้โหดูความจุยซี่ของเขานะทุกคนเห็นปะ คือเจฟเฟอร์เนี่ยเขาจะเป็นสไตล์นะคะเนื้อนุ่มอยู่แล้วนะคะแล้วเขาก็ให้มาคุ้มนะคะนี่ ในราคาแบบหลักร้อยอ่ะทุกคน คือแบบ คุ้มมากกินมาตั้งแต่แบบ ยังเป็นแบบวัยรุ่นตอนนี้ก็ยังวัยรุ่นอยู่ยังกินเจฟเฟอร์อยู่นะคะนี่
อร่อยครับอร่อย
ถูกใจไหมเนี่ย
ถูกใจถูกใจ
อร่อยเนอะ นี่เดี๋ยวเราจะชิมนะคะ สเต็กไก่เจฟเฟอร์แบบยังไม่เติมนะคะ ยังไม่เติมคือยังไม่ใส่ซอสแดงหรือซอสพริกอะไรทั้งนั้นนะคะ ดูความจุยซี่โอ้ยกลืนน้ำลายแล้วยัง คุณชายคะผลประกอบการของเราวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ฮะ
อิ่มแป้เลยครับ
ผลประกอบการของเราสองคนนะคะ ว่างเปล่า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 ทุกคนคะแล้วก็แก้วนั้นนะคะก็เติมไปเติม refill ไปกี่รอบ
เติมไป2รอบครับ
3
สามเหรออ้าวสามสาม
3รอบนะคะคุ้มมากทุกคนค่ะก็นี่นะถ้าใครนะคะอยากมากินสเต็กเจฟเฟอร์สเต็กในตำนานนะคะก็ มาได้นะคะที่พิจิตรแฮปปี้นะคะ เขาเรียกว่าห้างแฮปปี้นะคะอยู่ที่จังหวัดพิจิตรก็มีนะ มากันได้นะคะ อร่อยไหมคุณชาย
อร่อยมากอิ่มแป้เลย
จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะโอ้อิ่มอร่อยมากๆนะคะสเต็กเจฟเฟอร์ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนี่ค่ะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเรานะคะเป็นกำลังใจให้กันได้ทุกช่องทางเลยค่ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปจะพาไปกินไปช็อปไปเที่ยวไปไหว้พระทำบุญที่ไหนนะคะแล้วพบกันนะบ๊ายบายค่ะ